อาจารย์เอ จักรพันธ์ ผู้บริหารร่วมหมอลำเสียงอีสาน คณะหมอลำในตำนาน โพสต์ฟาดเดือดวงการบันเทิงอะเนาะ เกิดอิหยังขึ้นคะพี่น้องขา ทำไมอาจารย์เอ จักรพันธ์ถึงได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดวงการบันเทิงอะเนาะ มื้อนี้สาวไอสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามสาวไอและช่องมักหมอลำ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำนิว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารหมอลำในทุกๆวันค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์เอ จักรพันธ์นะคะ ล่าสุดลาวได้โพสต์ฟาดเดือดวงการบันเทิงอะเนาะ สาเหตุจากอะไรนะคะ เกิดจากว่ามีแชทลับนะคะ แชทหนึ่ง ซึ่งบอกว่าเป็นหัวหน้าวงหมอลำเนี่ย แชทไปหาทีมงานแล้วก็ลูกน้องของเพิ่น ประมาณเป็นการชักชวนนะคะ อยากได้ลูกน้องเพิ่นเป็นการซื้อโตหรือเป็นการแย่งโตนี่แหละ อยากได้ทีมงานคุณภาพของอาจารย์เอที่ปลุกปั้นมากับมือเนี่ย เอาไปเป็นทีมงานเจ้าของประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นการชุบมือเปิบหรือไม่ หรือว่าเป็นการแย่งตัวหรือไม่นะคะพี่น้องคะ แต่ทีนี้เนี่ยทางด้านของเพจดังนะคะ อย่างหมอลำสตอรี่เนี่ย ได้พูดถึงเรื่องราวนี้เอาไว้ค่ะ แล้วอาจารย์เอเนี่ยก็โพสต์ไว้ประมาณนี้ค่ะ โดนแอบซื้อทีมงาน เอ จักรพันธ์โพสต์เดือด โดนซื้อทีมงานเสียงอีสานวงการบันเทิงอะเนาะ เรียกได้ว่าเดือดอีกรอบช่วงบ่ายวันนี้ เอ จักรพันธ์ เอ ธนกฤต โรจนตรีภูมิ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เคยชินกับการแอบซื้อเหรอครับ พออยากได้พนักงานคุณภาพเลยต้องมาแอบซื้อทีมงานผม แฮชแท็กวงการบันเทิงอะเนาะ ถึงพฤติกรรมหัวหน้าวงหนึ่งที่ติดต่อแชทลับกับทีมงานในวงเสียงอีสานที่อาจารย์เอ จักรพันธ์บริหารอยู่ เพื่อซื้อตัวไปอยู่ในทีมด้วย ซึ่งทำเอาหัวร้อนสุด เพื่อทุกคนในทีมงานอาจารย์เอปั้นมากับมือ ภายหลังได้มีการเปิดเผยอีกว่า หลังจากที่อาจารย์เอ จักรพันธ์โพสต์ลง บุคคลดังกล่าวก็ได้ลบข้อความทั้งหมด เพื่อไม่ให้เป็นหลักฐาน แต่ทีมงานอาจารย์เอได้แคปภาพเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งยังบอกอีกว่าพูดคำเดียวรู้เลยว่าใคร อาจารย์ แฮชแท็ก เอ จักรพันธ์ แฮชแท็กเสียงอีสาน พี่น้องคะ เกิดอิหยังขึ้น ใครคือหัวหน้าวงที่อาจารย์เอพูดถึง ที่ได้แชทไปหาทีมงานนะคะ ของอาจารย์เอที่เพิ่นได้ปลุกปั้นมากับมือ สร้างมากับมือ บอกเลยว่าเป็นทีมงานคุณภาพที่อาจารย์เอ จักรพันธ์สร้างขึ้นมา แต่อยู่ๆมีหัวหน้าวงบางคนเนี่ยอยากได้ อยากจะเอาไปร่วมงาน แต่เป็นการแอบแชท แอบคุย แอบชักชวนนะคะ อยากจะได้โตไป เป็นใคร เฮาก็บ่รู้อีหลีค่ะพี่น้องคะว่าเป็นใคร แต่อาจารย์เอเนี่ยได้เผยประมาณบอกว่าถ้าพูดไปนะคะ คีย์บทหนึ่งพูดไปคำหนึ่งเนี่ย ทุกคนรู้เลยว่าเป็นใคร เราก็ต้องคาดเดากันต่อไปค่ะพี่น้องคะ เป็นไผ อาจารย์เอจะมาเปิดเผยชื่อบุคคลคนนี้ หัวหน้าวงคนนี้ไหม หรือว่าสิปล่อยไปนะคะ ปิดเป็นเรื่องเงียบ บ่อยากยืดความยาวสาวความต่อ เพราะว่าก็อยู่ในวงการเดียวกันเนาะ หากินนำกันประมาณนี้ ก็ให้มันจบๆไป แต่ว่าบ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้อีกประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ อาจารย์เอจักรพันธ์เนี่ย ตั้งแต่เพิ่นเข้ามาร่วมบริหารคณะหมอลำในตำนาน ซึ่งเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้นะคะ เสียงอีสานเนี่ยก็กลับมาผงาดอีกครั้งหลังจากอาจารย์เอเนี่ยบอกว่ามาร่วมบริหารเสียงอีสาน และก็พร้อมเต็มที่กับการดูแลเสียงอีสาน เป็นการซัพพอร์ตเสียงอีสานและบริหารร่วมกับแม่นกน้อย ซึ่งอาจารย์เอนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยเต็มที่เลย เรื่องของทุน เรื่องของทุนไม่ว่าจะเป็นชุด แสง สี เสียงนะคะ เพิ่นบอกว่าจัดเต็ม แม่นกน้อยอยากได้อะไรให้บอก ขนนกกี่ขนอยากได้อาจารย์เอจัดเต็ม พร้อมกับมีการออดิชั่น เฟ้นหาพระเอกนางเอก ตั้งเงินรางวัลเป็นล้านๆค่ะ ทำให้พระเอกนางเอกทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยแห่กันไปสมัคร เพราะเนาะ ก็นั่นแหละ รู้ว่าอาจารย์เอเนี่ยก็มีชื่อเสียงในการพัฒนา แล้วก็ในเรื่องของโซเชียล สื่อโซเชียลเนี่ยอาจารย์เอน่ะเก่งเรื่องนี้ แต่แม่นกน้อยเนี่ยก็เก่ง เพราะว่าเก่งในเรื่องของหมอลำ แม่นกน้อยเองลาวก็เป็นหมอลำผู้ที่มีชื่อเสียงด้านหมอลำมานานแล้ว เป็นบรมาจารย์ครูหมอลำ กับคนที่เก่งสื่อโซเชียลเนี่ยมาผนึกกำลังกัน ฤดูกาลหน้าค่ะพี่น้องคะ เสียงอีสานเนี่ยต้องเปิดตัวมาอลังการแน่ๆ ทุกวันนี้ค่ะพี่น้องคะ หมอลำเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ ดังอย่างเดียวไม่ได้ การนำเสนอสู่สื่อโซเชียลเนี่ยสำคัญ แม่นกน้อยเองนะ ลาวเก่งเรื่องร้องเรื่องลำเรื่องหมอลำ แต่อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องสื่อโซเชียล ได้อาจารย์เอเนี่ยมาช่วยพัฒนาเรื่องสื่อโซเชียล พัฒนาสนับสนุนเงินลงทุนด้วย อาจจะทำให้นะคะ เหมือนเป็นการติดปีกให้กับเสียงอีสานพุ้นเด้พี่น้อง หมอลำเสียงอีสานเนี่ยค่ะพี่น้องคะ เป็นหมอลำในตำนานที่มีชื่อเสียงมานานกว่าหลายปี จุดเด่นของเสียงอีสานเนี่ยมีหลายจุดเลย บ่ว่าสิเป็นลำเรื่องต่อกลอน หลายเรื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่มีชื่อว่าวงเวียนชีวิต ตอนนั้นนะผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะพี่น้องคะ ไปรอฟังรอชมนะคะ ลำเรื่องต่อกลอนวงเวียนชีวิต ฮ้องไห้น้ำตาไหล อินนำบทบาทพระเอกนางเอกกันไปหลายคน ส่วนเด็กน้อยเนี่ยก็ไปรอเบิ่งตลกค่ะ ตลกเสียงอีสานสมัยนั้นคือดัง ดังเปรี้ยงป้างนะคะ คือฮาทุกบทบาท ฮาทุกช็อต สนุกไม่มีเบื่อ อย่างสาวไอเองเนี่ยไปดูทุกงานค่ะ ไปดูหลายๆ งานเลย คือแบบมีการแสดงใกล้ๆ อยู่ไสก็ไป เว้าง่ายๆ ใกล้บ้านน่ะก็คือไป ขอพ่อขอแม่ไป บ่พอเด้ ซีดีเสียงอีสาน ตลกเสียงอีสานเนี่ย ดูเกือบทุกเทปเลยเด้พี่น้อง เขาจะเปิดทุกงานค่ะ งานแต่ง งานบวช งานทุกงาน สาวไอก็ไปนั่งถ่าฟังถ่าเบิงนะคะ คือจุดเด่นของเสียงอีสานเนี่ยมีหลายอย่าง ทำให้เนี่ยแหละมี FC แฟนคลับสมัยนั้นนะเยอะมาก ถึงแม้สมัยนั้นจะไม่มีสื่อโซเชียลใดๆ แต่เป็นการบอกปากต่อปาก พูดต่อ แล้วก็ดูจากซีดีเอา แต่ ณ ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกค่ะ ได้อาจารย์เอเข้ามาพัฒนาเรื่องของการสื่อโซเชียล ที่จะเป็นการส่งเสริม เป็นการติดปีกให้กับเสียงอีสาน เรามาจับตาดูค่ะพี่น้องค่ะว่า ปีนี้เสียงอีสานนะคะ จะผงาดกลับมาทวงบัลลังก์คณะหมอลำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดได้ไหม และนะคะ ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีอะไรแปลกใหม่ เราก็ต้องมาติดตามกัน แน่นอนว่าคุณเอจักรพันธ์ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นอัดฉีดเต็มทุกอย่างอยู่แล้ว แสงสีเสียงต้องอลังการ ชุดพระเอกนางเอกต้องเลิศ เป็นกำลังใจให้กับเสียงอีสานกันได้นะคะ ใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วล่ะ ฤดูกาลหน้าเนี่ย สาวไอมั่นใจเลยว่าคิวงานของเสียงอีสานเนี่ย ต้องแน่นเต็มตลอดทั้งปีแน่ๆ นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเฟ้นหาออดิชั่นพระเอกนางเอกเนี่ยก็เป็นกระแส กลับมาเป็นกระแสโด่งดังอีกครั้งสำหรับเสียงอีสาน คนพูดถึงกันเยอะมาก ทีนี้นะคะ เฮาก็ต้องมารอชมผลงานวันที่ 5 ที่ 6 ตุลาคมนี้ พอนะคะ จบเปิดฤดูกาลไปเนี่ยแหละ หลังจากหั้นละสาวไอมั่นใจเลยว่าคิวงานของเสียงอีสานเนี่ยต้องถูกจองแน่นข้ามเป็นปีๆ อีกแน่ และก็จะกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้ง ฤดูกาลหน้านะคะ เราจับตาดูว่าเสียงอีสานจะมีอะไรแปลกใหม่จากเดิม แล้วก็สิ่งที่ดีงามอยู่แล้วนะคะ จุดเด่นของเสียงอีสานที่มีอยู่แล้ว จะหยิบยกมานำเสนอในรูปแบบไหน เราก็ติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องคะ ซึ่งเพิ่นสิเปิดฤดูกาลวันที่ 5 ที่ 6 ตุลาคมนี้ เป็นคณะหมอลำนะคะ ที่เปิดฤดูกาลถึง 2 วันเลยพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ หรือสะดวกไปให้กำลังใจแม่นกน้อย อาจารย์เอจักรพันธ์ก็ไปได้ค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานี บ้านแม่นกน้อยนั่นแหละ บ้านเลขที่ 555 เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ส่วนหัวหน้าวงนะคะ ที่แชทลับไปหาเอจักรพันธ์เนี่ย เป็นไผยังไงนะคะ อาจารย์เอจักรพันธ์จะเปิดเผยไหมว่าเป็นหัวหน้าวงคนไหนนะคะ หรือจะเงียบไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์เอจักรพันธ์มาเปิดเผย แน่นอนค่ะพี่น้องคะ สาวไอสิฟ้าวมาอัปเดตข่าวสารสู่พี่สู่น้องฟังก่อนใครนะคะ ที่ช่องมักหมอลำนิว สำหรับมื้อนี้สาวไอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ